จะมอบรางวัลให้กับฉากแรกที่สอนรามกล่าวนะครับฉากแรกนะครับ
สำหรับพี่ๆน้องๆลิเกที่ได้รางวัลแล้ว ห้อยติดตัวไว้เลยนะฮะอย่าไปฝากใครนะครับตอนนี้มันจะมั่วและชุลมุนมาก นะครับ ไม่ใช่
แม่ฟ้าแม่ฟ้า
ไม่ใช่แค่แบงค์ยี่สิบเอาไปเปลี่ยนกับแบงค์ร้อยไม่ได้นะครับของใครของมันนะตั้งฝุ่นเลยนะ
แม่ยายคุณแจ๊ค แม่ฟ้า
โอ้ยแม่ฟ้า
โอ้โห
เอาแจ๊คแม่แม่มา
โอ้โห
โอ้ยแม่ฟ้า อ้าว
พร้อมด้วยแม่รักนะครับผม
แม่รักก็มา เอ๊ะ
มาเป็นกองกฐินเลยนะฮะ
โอ้โห
เขาจะมาทอดกฐินกันที่ไหนคะ
ครับอ้าว
แม่สวัสดีแม่ อ่าพี่สวัสดีครับแม่ พี่จอยไปกำลังใจ
อ่า โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
นี่ นี่เขามาถวายพระป่ากูเนี่ย
ขอบคุณจ้าแม่จ๋า
ก็
เอ่อผมได้ยินรางวัลจากแม่ผมและแม่ยายผมแล้วนะครับ เขาบอกว่าฝากให้สอนรามน้ำเพชรนะครับ จริงครับ ขอบคุณทุกท่านที่เดินมาถ่ายรูปนะครับแล้วก็ไม่ได้ให้อะไรผมเลยขอบคุณมากนะครับ
ลบลบลบ
ฮะ
ครับลบด้วย
โอ้ขอบคุณจ้า
โอ้โหซึ้งใจนะครับผม
มากนะ
กับงานวันนี้นะฮะต้องขอประทานอภัยพี่ๆน้องทุกท่านด้วยอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวเดี๋ยวชมลิเกกันยาวๆ
ครับ
แม่กูร้อนกูร้อน
เอา
ตัวที่สอง
มามามา
อ่า
แต่ละคนเดินทางมาไกลๆทั้งนั้นเลย
จากไหนฮะนะ
ภูเก็ต เชียงใหม่ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกท่าน
สื่อ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเรื่องถ่ายรูปก็ให้รางวัลก่อนนะครับเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวทีมงานสอนรามมีแสดงคืนนี้
จะไปอัญเชิญพระไตรปิฎกเมื่อไหร่เพคะ
นี่ กูไม่ได้ประถังทำจัง
อ้าวไม่ใช่พระถังซัมจั๋งเหรอ
ไส้มายุรี
โอ๊ย
เออพี่ หญิงอยากได้ดอกไม้ดอกนั้นพี่ไปหยิบให้หญิงหน่อย
อะไรนะ
ไปหยิบดอกไม้ดอกนั้นให้หญิงหน่อย
อืมให้กูเกลียดแต่หน้าเหอะอย่าให้กูเกลียดเสียงเลย มันไส้เสียงเหลือเกินพอเป็นนางเอกหน่อยปีปูดใหญ่
พระอาจารย์ให้ข้าพเจ้าเดินทางเข้าสู่ที่บุรพา
ดอกนู้นก็สวย
โอ๊ยดอกนี้ก็สวยไหมคะ
แต่ข้าพเจ้าไม่คิดเลยว่า
องค์หญิง
การเดินทางครั้งนี้ข้าพเจ้าจะมาพบกับหมูเด้ง
ดอกนั้นก็สวยอ่ะ
โอ้ยดอกนี้ก็สวย
เขาว่าผู้หญิงเนี่ย
แค่ปานก็โดนข่มขืน
คือโดนหลังหยิก
ไหนเพคะ ไหน
สงสัยดอกไม้จะไม่ได้การแล้ว
ไม่เห็นมีเลยเพคะ
ลองลองดูสิ
อยู่ไหนไหน
เขาว่าผู้หญิงเนี่ยคู่กับเสียงเพลงเดี๋ยวเราต้องเอาเสียงเพลงเข้าหานาง
เอาแล้วครับ
โอ๊ย เล่นท่อนอื่นมั่งก็ได้
ไปด่าเขาทำไมล่ะ
อะไรเนี่ย
อ๋ออะไร โอ้โห โอ้โห
โอ้
ยังไม่จบยังไม่จบ ไอติมแท่งหนึ่ง
ชีวิตมีเพื่อนชื่อว่ากฤษดา
ทางนี้
กฤษดาไง
รับกฤษดา
มือช่างหอมหวาน บอลหยุดเถอะ กูคือหยุดเถอะ
ชีวิตของบอลตอนลำบาก ต้องอดอยากย่ำแย่ เพราะผมกำพร้า หม้อแพ้
พ่อแม่
ขาดคนเลียวแรเดือดร้อน แต่ที่แน่นอนตอนนี้ กินดีอยู่ดีใช้ได้ ใครมีความสุขอยากสบาย
เนี่ย